ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังเกมปังปังวันนี้อยู่ที่สล็อตค่าย PG เหมือนเดิม ภาพสวย แตกง่าย ใครจะไม่เล่นวะ รีวิวแม่งเดี๋ยว PG ดีไหมไอ้สัตว์ รอแป๊บรอแป๊บไป อันดับแรกตารางการจ่ายมันอยู่ตรงนี้ พวกมึงไปศึกษากันเอาเอง ไอ้เหี้ยกูไม่มีเวลาอ่านหรอกเป็นภาษาอังกฤษด้วยสัตว์ เดี๋ยวกูจะรีวิวให้ดูปรับ bet ก่อน กูพกทุนมาแค่600 bet 48เลยสัตว์ ไป ใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อน โปรโมชั่นมีเยอะแยะมากมายเลย add มาเลยสัตว์ ไม่รู้จะเล่นเกมไหน มึงเล่นตามกูนี่ กูรีวิว big win เลยเฮีย280 ไอสัตว์ไวเกิน ไป เกมนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งนะมึง ลูกเหล็ก ลูกเหล็ก ลูกเด็กเล็กแดง ไอ้เหี้ยลิ้นไม่ค่อยดี เล่นได้หมดเลยสัตว์ เหมือนเป็นตู้หยอดเหรียญจับตุ๊กตา 192 ไป มึงดูดิ ทุนกูน้อยนิดจะได้ไปเท่าไหร่ อย่าลืม @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อน ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยวายเข้า มา เข้าอีกไหม เข้าอีก2ไป หมุนไปอีก มาอีกหนึ่งโอ้โห กูแนะนำเลยสล็อตค่ายนี้ PG ภาพสวยแตกง่าย มีซื้อ free spin ด้วยแต่เป็นบางเกมเท่านั้น พวกมึงต้องไปหากันเอง1,680ไอ้เหี้ย big win เลย โอ้โห ลิ้นพันกันเลยกูเหี้ยอย่าลืมนะพวกมึง mega win โอ้โห แนะนำเลยค่ายนี้เล่นง่ายแตกดีสัตว์ แนะนำเลยอย่าลืมนะพวกมึง เอาไปเล่นกันเลย ใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ @88 YouTube add ก่อนรวยก่อนนะพวกมึง กด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วย